สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุปูทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้พบปอกับครูแล็คคนติดดินครับผมมื้อนี้ได้อีปูนามาเนี่ยบ่ได้ไปก้นหรอกครับ อันนี้ซื้อเพิ่นมาเนาะซื้อเพิ่นมา ของแซ่บของดี แนวหากินยากครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเนาะครับเนาะว่าผมสิเฮ็ดอิหยังเมนูหยังแหน่ไปเบิ่งกันเลยครับ
ต่อไปก็สิมาแกะกระดองมันออกนะครับเนาะเอากระดองมันออก จากล่างมันซื้อเรียบร้อยแล้วแกะเอากระดองมันออก กระดองมันเอาไว้อ๋อเนี่ยอันนี้เอาไว้ทอดนะครับ ต่อไปก็สิมาใส่แป้งทอดกรอบครับ
แป้งหยังค่ะ
แป้งทอดกรอบ
อ๋อ
อันดับแรกเอาแป้งลงไปตีกัน
ปริมาณกะเอาเด้อค่ะ
ตามใจชอบครับ ใส่น้ำเล็กน้อยครับ
โอ้อย่าใส่หลายๆพอแล้วมันจะบ่ข้น
เหนียวเลยนี่
พอพอพอ
นี่ฮะตีแป้งมันแตกก่อนครับ
การเฮ็ดก็สิเฮ็ดแบบบ้านๆเด้อค่ะ บ่ได้ใส่เครื่องใส่หยังบ้านบ้าน
ตามใจชอบครับมาเงินก็ใส่ลงไปครับ
เอาเกลือใส่ไหม
ต่อไปพริกแกงครับตามใจชอบนะครับ
มันจะเค็มล่ะ
ตามใจชอบนะครับตามใจชอบนะครับ
เมื่อมันเพอมันจะเค็ม
หลายสับหลายครับ อันนี้ครับ
เดี๋ยวตีไว้นะคะ ไม่เห็น
ใส่เลยครับ น้ำมันเดือดแล้วครับ
เอาใส่หมดได้ปะ
ใส่แค่หน่อยก่อนครับ อีกหนึ่งเอาอีกครับที่หนึ่ง อีกอีก อีกเอาลงอีก เอาลงอีกวะ คนคนมันกระจาย อืม
แป้งเยอะแป้งเยอะด้วย
แต่เล่นอีหยัง
จะทานค่ะ นี่นะจ๊ะพอไหมอันนั้นไหม
ถืออะไรมาไปไกลๆเจ้าของ ลากมาดู
ไหน แต่คือทุลักทุเล
เออนั่นน่ะ
เอาเลยบัดนี้
หาพ่อต่างต่างสอบมาสิ <laughs> สามคนจ้า
เรื่องสิเรื่อง มันบ่เลย
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปูนาทอดกรอบนะครับ สูตรตามใจชอบ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ